สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Skyward TV นะครับ part แรกผมก็ได้ทำไปแล้ว คราวนี้มากลับเป็น part ที่2กันเลยนะครับ แล้วก็ไปชวน คนก็ติดตาม สมาชิกมีอยู่ 3-4 คนเนี่ยนะโอเค พบกับผม part ที่2กันเลย วันนี้เกมเดิมมาจัดมาครับ part ที่2เอา2 2 2อ่ะ part ที่2อ่ะ part ที่2 2 2พูดบ้าอะไรก็ไม่รู้ ช่างเถอะครับ แต่เสียงเนี่ยผมจะปิดแล้วกันนะมันดัง แล้วก็ได้ทำการรีวิว 3,000 นี้ไปแล้ว ต่อไปรถแท็กเตอร์นะครับ รถแท็กเตอร์เนี่ยผมชอบ กับด่านชนบทก็ได้ไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปไปดูฤดูกาลบ้างครับ ชนบทก็ไปแล้วเมื่อวาน วันนี้ก็มาครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ผมก็อัพแค่นี้ครับเพราะผมว่าผมอัพเยอะแล้วนะ แต่ว่ามันแรงแค่นี้เองอะ ผมก็ชอบอยู่นะ เนี่ย แต่รถของจริงอะรถของจริงใช่ไหมในโลกเนี้ย มันบิดข้างหลังนำหน้าใช่ไหมแล้วข้างหน้าเป็นทำการเป็นเลี้ยวแต่รถคันนี้ดิ ไม่เหมือนใครเขาเลยนะผมว่า ล้อหน้ามันอะล้อหน้ามันพาล้อหลังไปอะผมเลยมันไม่ค่อยแรงอะโอ้ ขออภัยครับขออภัย เกมมันคือแบบไม่ดีเลย ไม่ได้อัปเดตมันครับ โอเค วันนี้เราจะรีวิว2คันนะครับ รีวิวประมาณ2คัน ต่อไป คันนี้รีวิวไปแล้วไม่ค่อยแรงมันก็ไปไม่ได้ ต่อไปฮิปปี้แวนครับ ด่านเดิมด่านนี้ ฤดูกาล จะไม่อัพนะครับ ก็จะเล่นไปเรื่อย เดี๋ยวเปิดเสียงให้ดูนะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ดู เรียบร้อยครับผมชอบเสียงนะ แต่รถคันนี้มีวันล้อยางแตกด้วยนะครับแต่รถคันอื่นไม่มีหรอก พอวิ่งไปนานๆล้อยางมันจะแตกครับ ปัด แรงมากๆครับแบบ ผมชอบอ่ะผมชอบ มันเท่ดีด้วยไง <laughs> ชอบตรงที่มันพังง่ายเนี่ยโอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชื่อ ไมเคิลขับรถสีแดง สีแดงอะไรผมแต่งชุดสีแดงต่างหากล่ะครับ ตอนนี้ผมก็มาแสดงรายการ Skyward TV ว้าว ตอนนี้ผมก็ขับรถ ช่วยด้วยครับบอล โอ้รถบ้าเลยเหยียบลูกบอลไม่แตก ตอนนี้รถก็หลุดไปเยอะแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เท่มาก เก็บ โอ้ด่านนี้บอกยากมาก ก็ไม่ยากนะครับ มัน ก็เหมือนแปลกกว่าด่านอื่น แต่ด่านค่ายทหารแปลกกว่าเดี๋ยวผมค่อยรีวิวแล้วกันนะครับ วันนี้รีวิวแค่คันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้น แล้วก็จะจบคลิปกัน แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมาใหม่นะครับ โอ้อย่าเสียเวลา เกิน5 นาที มันก็เกิน5 นาทีได้งั้นผมจะเอาเยอะๆเลยแล้วกันนะคลิปนี้ดีหน่อย มารีวิวหลายๆคันไปเลยจริงไหม โอ้โห ถ้าคนดูถึง1 ล้านพันหมื่นแสนล้านเลยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าโคตรโคตรจะอันตรายเราต้องเอาล้อไปติดถังน้ำมันเพื่อเราจะได้น้ำมันมา โอเคแล้วก็เราก็บิดโอ๊ย เราเข้าไปไม่ทัน โอ้พยายามถอยหลังถอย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 ไป ตรงเนี้ยมันยากอะรถคันเนี้ยก็ไม่ค่อยจะดีเลยแล้วพอมันมาใช่ไหมมันก็เราก็จะตาย โอ้แบบโคตรทรยศกันเลย คนข้างหลังก็ <laughs> เหมือนเกมบ้าๆนะครับ คลิปนี้เอาสัก6 นาทีแล้วกัน ถ้านิดก็7 นาทีก็ได้แต่ว่า6 นาทีจะดีสุดแล้วนะ ไปผมก็จะรีวิวด่านนี้นะครับ อันนี้มันก็แบบภูเขาภูเขาอะนะ พบกับรถคันเนี้ย เดี๋ยวผมค่อยรีวิว part หน้าแล้วกันนะครับ มันช้ามากอะ หรือจะรีวิว part นี้ดีดีข้อเสียของมันก็คือมันช้ามาก ถ้าแบบเล่น แล้วแบบโห มันช้ามากแล้ว บางทีหัวเราเผลอไปโดนอะไรแบบนี้เราก็ตายอะครับ ข้อเสียของมันคือแบบนั้นแหละครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันช้ามาก โอ้ช้าแบบโคตรจะช้าเลยมันก็เร็วอยู่นิดนึงนะครับดูตรงหน้าปัดมันนะครับ RPM อ่ะ โอเค6 นาที แล้วก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะครับบ๊ายบาย ชอบพูดกลับแบบนี้ ช่างมันเถอะ เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอก part หน้าผมจะทำอะไร part หน้าแล้วครับ ผมก็จะทำ เกมเนี่ยแหละครับ แล้วก็ จะถ่ายสัก10 นาทีไม่ก็9ไม่ก็ไม่เกิน5นะครับ เพราะเกิน5มันจะช้าไง บางทีผมก็ถ่ายท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไลค์แชร์ด้วย อย่าลืมไลค์เยอะๆเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบมากๆกด sub นะครับ